ข้อนี้สั้นแต่ชอบออกสอบนะครับ นักเรียนต้องฟังให้ดี กิจการของเราจ่ายค่าขนส่งสินค้าเป็นเงินสด 2,000 บาท คำถามคือ ค่าขนส่งนี่นับเป็นอะไร จำหลักนี้ไว้เลยครับ ถ้าขนส่งที่เกี่ยวกับการซื้อสินค้า ถือเป็นต้นทุนของสินค้า แต่วันนี้เราใช้ระบบ Periodic ดังนั้นเรายังไม่เพิ่มบัญชีสินค้านะครับ ระบบ Periodic ทำยังไง ค่าขนส่งสินค้า เท่ากับใช้บัญชี ค่าขนส่งเข้า หรือ Freight in ค่าขนส่งซื้อ งั้นการบันทึกไม่ยากเลย กิจการจ่ายเงินสดออกไป เงินสดลดก็เลยเครดิต และต้นทุนเพิ่ม เดบิตค่าขนส่งเข้า การบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป เดบิตค่าขนส่งเข้า 2,000 บาท เครดิต เงินสด 2,000 บาท สรุปสั้นๆ แบบครูจำง่าย ขนส่งตอนซื้อเท่ากับต้นทุน Periodic เท่ากับไม่เข้าบัญชีสินค้า จ่ายเงินสดเท่ากับเงินสดเครดิต ถ้าจำสามบรรทัดนี้ได้ ข้อนี้ไม่มีพลาดแน่นอนครับ